เฮ้ยพี่จูเนียร์ช่วงเนี้ยโควิดมันระบาดอะทำไมไม่ใช้หลอดใช้หลอดแล้วมันดูสุภาพเลยนะพี่
อะไรใช้ลงใช้หลอดอะไรบ้าเลอะเทอะทุย
เออกูพูดอะไรไปมึงก็ไม่ฟังกูเลยเนาะ
A few moments later.
ใช้ลงใช้หลอดอะไรเลอะเทอะว่ะ ดื่มอะไรดีนะ นี่โอ้ยมีอะไรมาสู้น้ำแดงมั้งเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวให้หลอดมาทำเหี้ยอะไรเยอะขนาดนี้วะ ไร้สาระว่ะ ดื่มอะไรก็แล้วกัน อืม เฮ้ยเดี๋ยวโอปอบอกว่าช่วงนี้โควิดระบาดเขารณรงค์ให้ใช้หลอด
ช่วงเนี้ยโควิดมันระบาดอะทำไมไม่ใช้หลอดใช้หลอดแล้วมันดูสุภาพเลยนะพี่
อืมต้องลองดูนะว่าแต่หลอดอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวสกปรกหมดเออไหนลองดูดิ อืม
อืมอร่อย
เอ้ยงั้นอย่างนี้เอาหลอดใส่แม่งทุกอันเลยอืม อืมนี่อืม นี่จะได้สะอาดปราศจากเชื้อโรควิอืม สะอาดเว้ย ไม่ทันใจเลยว่ะอ๋อคิดออกแล้วเราเอาหลอดมามัดรวมกันแล้วดูดแม่งทีเดียวเลยเอาละ เสร็จแล้วนี่แหละ มัดรวมกันอย่างนี้แม่งเลยจะได้ดูดพร้อมๆกันทุกเครื่องดื่มเลยเออมา เอาละ อร่อยแน่คราวนี้ไม่เสียเวลาแล้วเว้ย